นี่กัดกัดกัดครับนะนะ กัดครับผม กัดใกล้ๆเลย สอง ปลากัดครับนะนะ ไปถือสาย นี่กัด ไปแล้วสายวิ่ง ครับนะนะตัวนี้ ตัวแบบ บิ๊กๆเลยอ่ะ ใหญ่เลยตัวนี้ <laughs> อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยจับไปได้ไงวะ กัดกัด วัดดินเลย กัดปะวะใช่ปะวะ กัดนะครับนะนะ กำลังเผลอๆเลย ครับก็กราบสวัสดีครับนะนะวันนี้เรามาหาหมายตีปลาช่อนเหมือนเดิมนะวันนี้ ครับนี่เสื้อตัวเก่ง หมายก็ นี่เรามาเจออยู่ในป่าเลยนะ มันอยู่ในป่าเลยอะ เป็นหมาย ฝั่งนี้แล้วก็ มีฝั่งนี้ด้วย ไปเดี๋ยวเราไปรอวันนี้มาคนเดียวนะครับ มาคนเดียวเลยวันนี้ไม่มีใครมาเป็นเพื่อนเดี๋ยวเราดูรอบเย็นไม่รู้ว่าจะมีคนมาหรือเปล่า ไปเดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์กันครับผม นี่เราย้ายเข้ามาฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะใหญ่กว่านะ นี่เดี๋ยวเราลองหยอดแถวใต้ต้นไม้นี่ก่อน ช่วงนี้ตื้นนะ มันจะไปลึกด้านในนู้น อืม น่ามีตัวมานอนมากเลย คนก็มาตลอดนะ เราก็ไม่รู้เลย บ่อมันก็ไม่ใหญ่นะ วังเวงดีเหลือเกิน กัดครับผม กัดใกล้ๆเลย ฟองแตกเลย มันมากัดใกล้ๆ คายก่อน เดินมาไง กับเหยื่อยางหางคู่ อุ้ย อุ้ย ปลากัดครับนะนะ ไปแล้วสุดไปแล้ว แข่งมาแข่งมา โอ้ไปแล้วหลุดไปแล้ว โอ้มันกระชาก ขาด
ไม่ออกแน่ดิ
อะไรอ่ะ
ก็ดีอ่ะ
อ๋อ ต้องแบกอ่ะ สายพี่เหนียวพอปะล่ะ สายพี่เหนียวพอปะล่ะ
สายไม่เหนียวพอแต่สายยาว
เน้นตัด เดี๋ยวลองเล่นสีส้มดูนะ เผื่อจะมีมาโบ๊ะบะเรา นัตเตอร์ล่อไปห้าตัวแล้ว ผมเห็นไปสองฟองแล้ว ไม่รู้ว่าฟองอะไร ตัวเงินตัวทองป่ะ นี่อากาศ นี่อากาศ ไปแล้วสายวิ่ง เฮ้ย ปลาอยู่เปล่าวะ โอ้ยปวดเลยอะ ไม่รู้อะ คุดเหรอ ผมว่าคุดว่ะ มานะนะ เดี๋ยวเราเลาะเลาะไปเรื่อยๆมันมีที่ให้ลงเยอะนะ นี่ เขียดอะไรวะ ยี่สิบบาท Nope. สิบบาทยี่สิบบาท เขียดแตง ผมไม่รู้นะนะจะเห็นหรือเปล่านะ มีตัวเปล่าไม่รู้ หมดเพียบเลย ปลากัด นี่อยู่ อยู่นะนะอยู่ โอ้ย เขียดปิ้ง เอาวะมีอีกตัวหนึ่งเอาวะ <laughs> เจ็บวะ นี่นะนะเขียดตัวละยี่สิบบาท เต็มปาก อ่ะเต็มปากเลย กัดแล้ววิ่งจู๊ดเลยอ่ะ มีครีมป่ะพี่ กินลึกว่ะ มีป่ะ มีครีมไหม โยนได้หน่อย เอ้ยไม่ต้องละหลุดแล้ว ย้ายมาอีกหมายหนึ่งนะครับนะนะหมายหลังหมู่บ้าน <coughs> หมายสาธารณะครับ ให้ตกได้ ช่วยกันดูแลเรื่องขยะอย่างเดียว มีตัวนะนะนะ <laughs> แต่มันกัดไม่โดนสักที แต่ปลาที่นี่ดูระแวงมาก ระแวงแบบระแวงเลยแหละ กัดกระโดดเลย กัดปึ้งกระโดด นี่กัดกัดกัดครับนะนะ นี่กัดกัด
เหี้ย
มาแล้ว
โอ้ตัวงั้นกูตีตั้งนานไอ้สัตว์ อีกแล้ว
ไม่มีแต่ใช้ไซส์ใช้ได้เลยเนี่ย กัดแบบตุ๊บตุ๊บ อุ้ยไซส์ดีไซส์ดี
มันขึ้นเลย
ฮะ มีเม็ดด้วย
อืม
ไม่เห็นเม็ด
ไม่เห็นได้ไงวะ
ไหน นี่ครับนะนะ
กูไม่ได้ปลาแน่เลย
ไซส์โอเค ไซส์กำลังดีเลย ว้าว ไปเก็บ หาต่อหาต่อ <laughs> อุ๊ยอุ๊ยไอ้เหี้ยเอ้ยจับไปได้ไงวะเนี่ยมีตัวเบ็ดอยู่ เออก็มันมากัดอย่างเงี้ย ปลากัดแล้วกดปิดกล้องครับนะนะ ดูดิมันกัดผมแรงมากอะตัวเนี้ย
ทำแล้วจะติดกล้อง
เอาปะเนี่ยไม่เอานะ เอาไม่เอานะ
ไม่เอาละไปเถอะ
มันเล็กไปกลัวมันจะไม่พ้นถึงบ่อพี่ด้วยเลย เดี๋ยวค่อยๆ ตรงนี้มันเป็นหุบ กัดกัด วัดบินเลย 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 โอ้โห เต้ พี่เต้ เต้ พี่เต้ วัดบินเลยครับนะนะ พี่เต้เยอะด้วยแหละ
ยิ่งไปตรงนู้นยิ่งตื้นเลย
อุ้ยกัด กัดปะวะใช่ปะวะ อุ้ย
โอ้ใช้เท่านี้หมดเลย
กัดแรงด้วย ไซไม่ใหญ่ครับนะนะ
เรื่อง ต้องเดินมาก่อนโกย
เอาปะ
เอาดิ
ได้อยู่นะไซโอ้โหแล้วกัดแบบกัดห้าวเลยนะ ลูกพี่ผมเขาจะเอาไปปล่อยที่บ้านนะ ไซส์นี้ เอาเดี๋ยวให้อาจารย์เต้ยเขาลุยมั่งเขาหงุดหงิดแล้วเนี่ยพามาไม่ได้มาตอนนี้เราก็มาอีกหมายหนึ่งแล้วนะนะ ผมเคยมาแล้วเมื่อสองสามวันที่แล้ว มาซ้ำหน่อย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น อุ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้โห ไม่ระแวงงูระแวงแตนเนี่ยวะ โอ้ย แตนต่อยวะพี่ แตน โอ้ต่อยตีนด้วย เพราะผมไม่มีไง เดี๋ยวเราตีเลาะขอบๆกันนะ หมายนี้มันมีตัวแหละมันกัดแล้วเนี่ยตัวแหละ มันกัดแล้วเนี่ย ขาด โอ้โหอะไรวะ นะครับนะนะเมื่อกี้วัดขาดไป พี่ผมก็ขึ้นช็อกแกล้งผมไง เสียดายเลย ติดคาปากไว้ได้ตัวนั้น อาจจะไม่ค่อยได้พูดนะครับนะนะผม ติดเงียบ แดดอ่อนๆเงี้ย กำลังดี ขยับไปเรื่อย นี่เรากลับมาซ้ำหมายนี้นะ เดี๋ยว <coughs> จะอยู่ที่นี่ไปสักพักนึง เดี๋ยวเปลี่ยนหมายมีมีอีก แต่จะไปตอนเย็นอ่ะเพราะตอนนี้ร้อนมาก แล้วแอ่งนี้มันเริ่มแห้งลงเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยวเราย้ำก่อนหมายหมายนี้ ไปดูนะวันนี้นะโป้งกินกินไข่เปล่าเนี่ย
เฮ้ย
โอเคครับนะนะ เดี๋ยวไปติดตามชมครับผม มาแล้วครับนะนะ ตัวนี้ ตัวแบบ บิ๊กๆเลยอ่ะ ใหญ่เลยตัวนี้ กระดี่ยางโจ๊กเกอร์นะครับ ผมส่งไปมิดคอเลย ส่งไป เริ่ม ตัวนี้ผมไม่ได้อัดกล้องไว้นะ ผมชาร์จแบตอยู่ อืม กัดครับ กัดแล้วนะ เอาเว้ย มาแล้วครับนะนะ ไซส์ไม่ใหญ่ กัดโอ้โหเข้าตานะตัวนี้ กัดไปยาง สองจุดห้า นิ้วนะครับ ตัวเบ็ด หนึ่ง โอ ใช้ หนึ่ง โอ นะ ปลาบ่อน่าจะไซส์ๆนี่แหละ ไป เดี๋ยวเราไปหาตัวต่อไป <coughs> เรายังจะใช้เหมือนเดิมอยู่นะ สองจุดห้า นิ้ว ต้องขูดพื้น มีบ่อลูกไหนอีกวะ บ่อมีบ่อลูกไหนอีก วิกัด กัดนะครับนะนะ กำลังเผลอๆเลย แว้นจัดเลยครับตัวนี้ <laughs> ดูสิ โอ้โหตรงเจง โอ้กัดตะแรงเลยดูดิ
น่าได้
ตัวนี้ ตัวนี้ปล่อยไปนะ ไม่ไหวไม่ไหว ไป เฉีย
แล้วก็เหลืออีก
กลับตอนไหนเนี่ย อีกสักแป๊บนะ กลับไปมั่งเมียจะได้ปลื้ม <laughs> ที่รักเขากลับมาแล้ว นี่กลับก่อนเวลาด้วย กี่โมงแล้วอ่ะ นี่ไง โดนนี่ไอสัตว์ ไอ้มีใจอยู่นะเว้ย แต่กำลังห้าวเลยอ่ะ มาแล้วครับนะนะหนึ่งแต้ม สายใช้ได้
ไอ้เหี้ยติดใต้ปากด้วย
วิ่งมาโฉบไง นี่ครับนะนะ สาย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ไหลโตอยู่ไหลโตอยู่
นี่ สายแต้มสามแต้มแล้ว
สองตัว
สองตัวไปเลยแล้ว มาแล้วนะนะผมลองตีเล่นดู ไซส์เดียวกันกับบ่อนู้นเลย เนี่ยสภาพหมายครับนะนะ ไม่ใหญ่นะ ไซส์แบบทรงเชง เนี่ย เชงจัด เดี๋ยวตัวนี้จะปล่อยไปนะครับ